เอา กวนแต่เช้าเลยนะเนี่ย มากวนแต่เช้าเลยใช่ไหมหืม หืม ห้ามกัด ชานมฮะ ห้ามกัด เดี๋ยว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  ชานม มาแล้วมาแล้วไม้เรียวมาแล้วเนี่ยไม้เรียวมาแล้วเนี่ย ไม้เรียวเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ยหืมหืม สู้เหรอสู้เหรอ ไปไปไป ไปเล่นที่อื่นเออไปเลยเล่นที่อื่นเลย จอมซนหืม ทั้งซนทั้งกวนใช่ไหมเราอ่ะฮะ หืม น่ะน่ะน่ะนี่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 จะไปไหน จะไปไหน หืม แน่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  ตีก้นเลยตีก้นเลยนี่ ตีก้นเลยนี่ตีก้นนี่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  สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ หืมหืม นี่แน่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  ฮะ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 หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวมุงลวดขาด อืม อะไร อะไรตีก้นเลยตีก้นนี่ตีก้นเด็กดื้อนี่ นี่ของเล่นอยู่นี่นี่ ของเล่นนะ ไปแล้ว ชานม หยุด อย่ากัดไม่ได้ชานม <laughs> ดูดูความดื้อนะ ความดื้อนะเด็กดื้อนะ อย่ากัด <laughs> ไม้เรียวอยู่ไหนไม้เรียวไม้เรียวไม้เรียวหยุดหยุดไม่กัดกัดไม่ได้ นี่แน่ มือไหน นี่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 ตีเลยตีเลย หยุด ไม่ได้ ของพังหมดแล้วเนี่ย หยุด ไม่ได้ชานม ชานมหยุด มามาลงมาลงมานี่ลงมานี่ดูดูทำ อืม อืม <laughs> ซนซนมากเลยเนี่ยซนมากเลย หยุด กัดไม่ได้นะ ดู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  จะพังหมดทุกอย่างเลยนะไงฮะ ฮะ ดูสิ ดื้อจังเลยเนี่ยฮะดื้อ ดื้อมากเลยเนี่ยฮะ แมวอะไรเนี่ยดื้อมากเลยนะฮะ เป็นแมวอะไรเนี่ยดื้อจริงๆเลยเนี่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 ย ตีก้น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  ดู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  เดี๋ยวก็หัวทิ่ม หัวทิ่มลงเลยนะ ชานม ดูดูดู สู้เหรอ สู้เหรอไม่เลียวนะเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไม้เรียวไหมเนี่ยฮะ กลัวไหมเนี่ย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 นี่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  นี่ นี่นี่ กัดนี่ชอบกัดเนี่ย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 ชอบกัดเนี่ย ดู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  หืม หืม อ้าว อย่ากัดทำไมชอบกัดจังเลยฮะ ดูดูสู้อีกสู้อีกเอาเอา หืมหืม หืม ไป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 เล่นที่อื่นไป ไปไปเล่นที่อื่นไป อย่ากัดชานม นี่ของเล่นตัวเองอย่างนี้เนี่ย ขี้ดื้อ ดื้อไหม ดื้อไหมเนี่ยดื้อไหมเนี่ยดื้อไหมดื้อไหมเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยดื้อไหมเนี่ยตัวเนี้ยฮะ หืม ไปละ ขึ้นไปเอาเชือกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก จะขึ้นไปไหน <laughs> ลิงหรือแมวเนี่ย ดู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  เอาเอาเอา ซนมากๆเลย